ถ้าคุณชอบทานเต้าฮวยน้ำขิง มาทำสูตรนี้กันดีไหม ทำง่ายอร่อย นำถั่วเหลือง 200 กรัมมาทำความสะอาดแล้วแช่ไว้ 1 คืน พอครบเวลาเอาไปล้างอีกรอบแล้วนำมาปั่นอีกที ใช้น้ำ 1,800 ปั่นส่วนผสมให้มีความละเอียด จากนั้นเอาไปกรอง แล้วช้อนฟองออก เมื่อช้อนฟองออกแล้ว เอาไปต้ม คนส่วนผสมให้เข้ากัน รอน้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดพอตัว 3-4 นาที แล้วปิดแก๊สได้เลย เตรียมส่วนผสมขั้นตอนต่อไป ใช้ผงเต้าฮวย 3 กรัม และน้ำเปล่า 10 กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากัน เอาเมือกเต้าหู้ออก เทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ช้อนฟองออกให้หมด ปิดฝารอให้เต้าฮวยเซ็ตตัว ตั้งกระทะใส่น้ำตาลอ้อย น้ำตาลทราย น้ำขิง คนส่วนผสมให้เข้ากัน เต้าฮวยน้ำขิง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เป็นรสชาติใครกินก็ติดใจ ติดตามฉันสอนสูตรอาหารพิเศษนะจ๊ะ